สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้มีรถสวยเข้าใหม่มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ คันที่อยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับ เป็น TOYOTA HILUX REVO นะครับ สองจุดสี่ Entry PRERUNNER ตัว Smart Cab นั่นเองครับคุณลูกค้า คันนี้เป็นโฉมปัจจุบันเลย อยากบอกเลยคันนี้เด่นมากๆ เรื่องเลขไมล์ครับ เลขไมล์ประมาณ ห้าพัน กิโลเท่านั้นครับคุณลูกค้า แล้วเป็นรถใหม่มากๆ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับผม ด้านหน้าครับก็เป็นไฟหน้าเดิมหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับผมกระจังหน้าได้แบบตัวรองท็อปแล้วนะครับ ก็คือเป็นสีเทานะครับผมสีเทาดำนะครับ แล้วก็กระจังหน้าด้านหน้าเป็นสีด้านนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับ เป็นตัวยกสูงนะครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับ เป็นโฉม Entry นะ ไฟตัดหมอกเลยยังไม่มีมาให้นะครับ แต่มาดูที่ล้อกันเลยครับคุณลูกค้า คันนี้ล้อครับ เดิมโรงงานนะครับ แม็กสีเทาดำนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมด้วยยาง Bridgestone นะครับ ล้อแม็กเป็นขอบ สิบเจ็ดยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ยางใหม่มากๆดูครับปียางนี่ครับคุณลูกค้าดูได้ตรงนี้เลยนี่ครับ ปียางครับ สัปดาห์ที่ สิบสาม นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ นี่ครับล้อแม็กนะครับ ดูปั๊มเบรกครับ โอ้โหสนิมแทบไม่มีนะครับ จานเบรกครับ สภาพสวยๆนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ บันไดข้างมีติดตั้งให้แล้วตั้งแต่โรงงาน เพราะว่ามันเป็นตัวสูงนั่นเองนะครับ ก็เลยมีติดตั้งให้แล้วตั้งแต่โรงงานนะครับ มาดูภายในกันดีกว่า เลขไมล์กันครับ จุดเด่นเลยคันนี้เรื่องเลขไมล์นะครับ นี่มาดูกันครับ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลนะครับ ไมล์ สี่พันเก้าร้อย โลนะครับ สวยมากๆ รถใหม่มากๆ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายขวาเลยนะครับแอร์แบ็กมีมาให้พร้อม กุญแจครับดูครับ รีโมทสองอัน ธรรมดาอีกหนึ่ง นี่คือออกห้างป้ายแดงก็ได้แบบนี้เลยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าสู้ออกห้างป้ายแดงได้แน่นอน และเดี๋ยวเรื่องราคาผมบอกเลยว่าว้าวแน่นอน ถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนนะครับคันนี้นะ เกียร์ออโต้ อ่า นี่อีกหนึ่งหัวใจหลักสำคัญนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงขับกระบะก็เยอะแยะนะครับผมนะ นี่ Eco Mode Power Mode มีมาให้นะครับแอร์แบบปรับอนาล็อกนะครับ มีจอเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่ครับ จอก็ Revo เขาจะได้จอแบบนี้ตั้งแต่ตัวรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับนะ เป็นจอเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ เป็นต่อจอทัชสกรีนนะครับ นี่เลย Navigator ยังไม่มีนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะ แค่เราเชื่อม Android Auto Apple CarPlay เข้าไป Navigator เราก็เปิดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เพราะยุคสมัยนี้นะ เชื่อมต่อง่ายนะครับบลูทูธก็เชื่อมต่อได้นะครับ นี่ ส่วนเบาะครับ เป็นเบาะหนังนะครับปั๊มตารีโว นี่ครับ ปั๊มเลยนะครับเป็นตาปั๊มลงไปเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำทั้งใบนะครับแล้วก็ปั๊มตารีโวทั้งคนขับและคนนั่งข้างนะครับมีตาปั๊มให้เรียบร้อยแคปเปิดได้นะครับนี่ แคปมีเบาะนั่งให้แต่ เนื่องได้กฎเนื่องด้วยกฎหมายล่าสุดนะครับนะนั่งไม่ได้เออไม่เป็นไรครับเอาไว้วางของก็ได้นะแต่ผมเชื่อว่าไม่นานนี้ผมว่าต้องมี เบลต์ติดตั้งให้เพิ่มแน่นอนผมเชื่อไว้แบบนี้นะครับนะว่าไม่นานนี้แน่นอนนะครับอาจจะต้องมีเบลต์ติดตั้งไว้ให้เพื่อให้คนนั่งหลังนั่งได้แล้วก็อาจจะไปจดเป็นทะเบียนเป็นรถที่นั่งเพิ่มนะครับเป็นรถจดเก๋งอ่าถ้าสี่ประตูเขาจะจดเป็นเก๋งนะครับรถที่นั่งไม่เกินเจ็ดคนนะสี่ประตูส่วนมากเขาจะจดไว้แบบนี้นะครับก็ลองดูนะครับเดี๋ยวอาจจะเร็วๆนี้นะผมเชื่อไว้แบบนี้นะครับส่วนความใหม่ดูครับตามซอกประตูต่างๆนี่ครับน็อตเดิมโรงงาน นี่ครับ น็อตบนน็อตล่างเดิมโรงงานคันนี้ผมบอกเลยไมล์ ห้าพัน โลสู้ป้ายแดงได้สบายๆนะครับส่วนไฟท้ายก็ได้เป็นตัวท็อปเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเปิดไว้เลย เดี๋ยวไปดูไฟท้ายกันนะครับกระจกไฟฟ้าหมดทุกบานนะครับปรับมองข้างปรับเลนก็ไฟฟ้านะครับ นี่ ขออนุญาตปิดประตูให้สนิทก่อนนะครับ อ่ะไปครับมาดูด้านท้ายกันครับแม็กยางหลังก็เหมือนกันนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับพร้อมยางใหม่นะตัวสูงแหนบจะอยู่ด้านบนนะครับแหนบจะอยู่ด้านบนแล้วนะครับเดี๋ยวแหนบเดี๋ยวผมก้มให้ดู ส่วนไฟท้ายครับเป็น แอล อี ดี ตัวท็อปนะครับไฟท้ายเป็นแบบตัวท็อปเลยถึงจะเป็นตัว Entry ก็ตามนะครับตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบตัวท็อปไปแล้วนะครับนะจากโรงงานเลยมือเปิดด้านหลังก็เป็นโครเมียมนะครับแม็กไลเนอร์ใหม่ๆนะครับดูครับส่วนที่แตกต่างจากตัวเก่านะครับช่วงล่างนั่นเองนั่นก็คือแหนบนะครับแหนบนี่แหนบมันจะอยู่บนเพลานะครับถ้าตัวล่างตัวเก่าแหนบจะอยู่ล่างนะครับนี่แหนบจะอยู่บนเพลาแล้วนะครับถ้าตัวเก่าแหนบจะอยู่ล่างเพลา นี่คือความแตกต่างนะครับสำหรับตัวใหม่และตัวเก่าเขาบอกว่าแหนบอยู่บนมันจะนิ่มกว่านุ่มกว่านั่งสบายกว่าไม่เด้ง นะครับนะก็ต้องมาทดลองขับกันได้นะครับที่ร้านรถยนต์มือสอง PATIPAT ออโต้ซื้อรถกับร้านเรานะครับมาทดลองขับได้นะครับ นี่ให้ดูรอบคันเลยนะครับสวยๆ ด้านหน้าครับนี่ ไฟหรี่เปิดไว้อยู่นะครับคันนี้พร้อมไฟท้าย แอล อี ดี นะครับสวยๆก็สำหรับราคานะครับผมคันนี้นะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทออกห้างป้ายแดง เจ็ดแสนสี่หมื่น นะครับผมถูกกว่าออกห้างป้ายแดง หนึ่งแสน หนึ่งแสน นะครับฟังไม่ผิดกับเลขไมค์ที่วิ่งไปแค่เพียง ห้าพัน โลจริงๆมัน สี่พันเก้าร้อย โลนะครับก็ตีไป ห้าพัน โลแล้วกันนะครับก็ลองมาดูนะครับผมมาทดลองขับได้สำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับจองร้อยเดียวนะครับผมขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับลองมาสอบถามกันได้ครับที่อยู่ตามเบอร์นี้เลยตาม ไอ ดี ไลน์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคัน
Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.